แล้วช่วงที่มีการจัดงานสะพานของท่านวิจิตรนะคะแล้วมี วิทยากรมาเสวนาว่าตอนนั้นญี่ปุ่นมาทิ้งโน่นนี่นั่นญี่ปุ่นเข้ามาอยู่ในสิงห์บุรีโอ้โหฝนฟังด้วยความตื่นตาตื่นใจนี่แหละสิ่งที่อยากให้ทุกท่านได้ร่วมรับฟังเรื่องของตำนาน
ข้อสำคัญก็คือ
สิงห์บุรีทำไมฮะ
เมืองนี้ ตำนานกับประวัติศาสตร์เขาเดินเคียงคู่กันได้อย่างงดงาม
ค่ะ ใช่ไหมคะอืมนะคะโอเคค่ะเอาละค่ะหลังจากนี้เดี๋ยวก็เรียนเชิญท่านอาจารย์เอนะคะ
ครับ พร้อมหรือยังครับ
น่าจะพร้อมแล้วพร้อม
ตั้งเอามาตั้งแถบนี้
เรา
แล้ว
มาตั้งแถบนี้
เราพร้อมเข้าสู่
ตั้งแถบนี้
ช่วงช่วงเวลาของการเสวนาก่อนนั้นก่อนหน้านี้นะครับผมขอ
เราจะได้ จะได้เห็น
อ่า
มองเห็นเจ้าภาพ
ส่งไมค์ให้กับพี่เสือ
ได้ได้
นะครับขอพูดกันอย่างไม่เป็นทางการนะครับกับกับ
ได้ค่ะ
ขออภัยท่านผู้ว่าด้วยครับอยากให้การเสวนาของเราดูเป็นกันเองและสนุกด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมเชิญพี่เสือเลยครับ
แต่ด้วยแต่อันนี้ด้วย
อ่านะคะอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีเปิดเลยนะคะเข้าสู่พิธีเปิดเลยนะคะโดยจะได้ให้ท่านประสิทธิ์พุ่มไม้ชัยพฤกษ์นะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งก็เป็น
อันนี้ด้วย เอ
พ่องานอีกหนึ่งท่านได้ไหมคะ ได้ค่ะนะคะซึ่งวันนี้ท่านก็เป็นเจ้าของการนะคะได้ได้พูดถึงเรื่องราวของการจัดงานในวันนี้ถ้าภาษาเป็นทางการคือกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะทีนี้ก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้รับฟังคำกล่าวรายงานด้วยจะ
นั่งนั่งก็ได้ครับ
นั่งประจำที่รับรองรับฟังได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น
นั่งนั่งฟังก่อนครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญยืนด้านนี้นะคะ ท่านท่านนั่งได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ท่านท่าน ไม่สุภาพงั้นเรียนเชิญท่านด้านนี้ได้เลยเรียนเชิญค่ะ อ่าเรียนเชิญได้เลยค่ะพี่เสือขยับมาด้านนี้นิดนึงนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการในโครงการเสวนาทางประวัติศาสตร์ทำไมเมืองนี้ชื่อสิงห์บุรีกับสิบเรื่องใหม่น่ารู้เกี่ยวกับสิงห์บุรีขณะนี้ได้ขอเรียนเชิญท่านประสิทธิ์พุ่มไม้ชัยพฤกษ์วัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรีได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้เรียนเชิญค่ะ
อืม แค่มา มาอย่างงี้ ให้มาอย่างงี้เป็นงี้ทุกที
ครับเรียนท่านปรดิศรอ่อนนุชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดนะครับเวทีเสวนาณเจอกันแห่งนี้นะครับ
ซูมมาเลย
ซึ่ง ก็มีหลายภาคส่วนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
เอามุมนี้ดิมุมนี้
ในการ จัดเสวนาครั้งนี้
เดี๋ยวไป
ต้องขอชื่นชมนะครับทีมงานทุกท่านเลยนะครับที่ที่ให้ความสำคัญ
ไปเลย เดินเลย
ผมเองผมเข้ามาอยู่สิงห์บุรีปีนี้ปีที่ห้านะครับ แล้วก็ได้แต่อ่านประวัติศาสตร์นะครับยังไม่ได้เข้ามาสัมผัสจริงๆแล้วว่าสิงห์บุรีความเป็นมาเป็นอย่างไร ในเชิงวิชาการเองก็จะมีข้อขัดแย้งนะครับวันนี้เองอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการที่จะมาหานะครับข้อสรุปหรือข้อยุตินะครับในเรื่องของความเป็นมาความสำคัญของสิงห์บุรี เวทีแห่งนี้เป็นเวทีเล็กๆนะครับที่เรารวมผู้คนนะครับที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญนะครับด้านประวัติศาสตร์ ระหว่างทางนะครับผมผมผมได้ได้ได้คุยกับทีมงานว่าเราเองนะครับเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อสิงห์บุรีได้จารึกไว้ว่าครั้งหนึ่งนะครับเราได้มีการจุดประกายนะครับแล้วก็ส่งต่อครับให้กับ ผู้คนนะครับชาวสิงห์บุรีที่จะก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงและก็สง่างามนะครับวันนี้เองการจัดโครงการเสวนาทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และก็โบราณคดีในเขตพื้นที่สิงห์บุรีนะครับแล้วก็เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดนะครับระหว่างนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับรวมถึงเด็กและเยาวชนและก็ประชาชนในท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมในจังหวัดสิงห์บุรีในสิงห์บุรีเองก็มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมค่อนข้างมากนะครับแล้วก็กระจายกันอยู่นะครับในทุกทุกพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีเพราะฉะนั้นวันนี้เองก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการที่จะนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปขยายผลนะครับไปพัฒนาต่อยอดนะครับให้สิงห์บุรีเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอย่างกว้างขวางนะครับในการเสวนาประวัติศาสตร์ในหัวข้อทำไมเมืองนี้ชื่อเมืองสิงห์ กับสิบเรื่องเล่าใหม่น่ารู้เกี่ยวกับสิงห์บุรี โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์นะครับร่วมเสวนานะครับก็ประกอบด้วยท่านภูธรภูมะ ธร ภูมิทนนะครับนักวิชาการอิสระนะครับท่านอาจารย์บรรหารตันหยงนะครับท่านอาจารย์วันชัยตระกูลเขียวแล้วก็ท่านผอ.ชวรัตน์สุวิทย์นะครับหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินบุรีแล้วก็นางสาวโสภิตาเผือกพันธ์นะครับพิธีกรผู้ดำเนินรายการ โดยกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยเด็กเยาวชนเครือข่ายสภาวัฒนธรรมเครือข่ายภาคเอกชนสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนทั่วไป การจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นะครับได้รับความร่วมมือในการดำเนินงานจากชมรมสิงห์นุรักษ์สภาวัฒนธรรมสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสิงห์บุรีสื่อมวลชนและก็เครือข่ายศิลปินศิลปินร่วมสมัยเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาของคุณแล้วครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านวราดิศรอ่อนนุชท่านผู้ว่าการจังหวัดสิงห์บุรีได้กรุณาเปิดโครงการเสวนาทางประวัติศาสตร์ทำไมเมืองนี้ชื่อสิงห์บุรี กับสิบเรื่องเล่าใหม่น่ารู้เกี่ยวกับสิงห์บุรีณบัดนี้ขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ ท่านพระครูเกษมธรรมโชตินะครับท่านเจ้าอาวาสวัดกระโชติการามนะครับ ท่าน วัฒนธรรมจังหวัดนะครับพี่เสือของเราแล้วก็ท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ผู้แทนภาคส่วนต่างๆภาคประชาชนภาคประชาสังคมนะครับผู้ อะไรล่ะ จะบอกผู้อาวุโสก็ไม่อยากจะบอกผู้อาวุโสนะผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะของสิงห์บุรีนะครับผมทุกท่าน แล้วก็ที่ท่านที่สนใจที่มาในวันนี้นะครับ เรา ก็ถือว่าเป็น อะไรล่ะ ชาวสิงห์บุรีนะ เรามาอาศัยทำงานนะฮะโชคชะตาฟ้าลิขิตให้มาอยู่สิงห์บุรี นะครับ ก็ได้มารับใช้พี่น้องประชาชนที่นี่นะครับผม ก็ ถือว่าวันนี้เนี่ยทำไมเมืองนี้ชื่อสิงห์บุรีบางทีเราก็อ่าน ตำนานอะไรทั้งหลายมาแต่ผมไม่รู้คำตอบเหมือนกันนะวันนี้จะตอบแบบไหน นะครับอาจารย์อาจารย์เอกเอเอ เอเรียกไม่เคยถูกเลยนะฮะเจอกันบ่อยมากนะครับครับแล้วก็สิบเรื่องใหม่ เรื่องใหม่นี่เป็น episode ใหม่แล้วไงฮะ ยังไม่ทราบใหม่จัดยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับคนที่จะคุยนะครับวันนี้ก็มีท่านรองผู้ว่าสาชัยนะครับ ชื่อเล่นว่ารองชื่อห่างครับพระอาจารย์รองห่างนะฮะ นะครับก็ ในความ เห็นของผมนะเพราะว่าผมเองเป็นคนกรุงเทพ เจอแต่ความวุ่นวายนะครับ บางครั้งการพัฒนาผมก็ยังจนถึงจะเกษียณอยู่แล้วยังไม่รู้ว่า มันก็หลากหลายตามความต้องการของผู้คนใช่ไหมครับในเมืองก็มีความ ต้องการคนละแบบผู้คนก็คนละแบบ การที่จะ ใช้แนวคิดตัวเองไปบอกว่าบ้านเมืองควรพัฒนานี้ มันก็ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับนะครับก็ต้องฟังเสียงทั้งหมดนะครับการ อีกประการหนึ่งก็คือ การที่เราผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆมานะครับทั้งในประเทศนอกประเทศ ก็เห็นบ้านเมือง ต่างๆมาเนี่ยนะครับ ก็ ให้ให้คิดไปว่าเอ๊ะแล้วเขาพัฒนาถูกต้อง หมายถึงว่าที่เขาทำเนี่ยที่เราคิดว่าดีเนี่ยที่สังคมคิดว่าดีเนี่ยอย่างเอาพูดตรงๆอย่างอเมริกาเนี่ยถือว่าดี แต่พอถึงนี้ ก็ใครบางคนบอกไปเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็เสื่อม นะครับมีโฮมเลสคนไร้บ้านเยอะแยะบ้านเมืองสกปรกนะ พี่สาวพี่เขยผมบอกมาไปมาไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แต่ขณะเดียวกันในเรื่องของการศึกษา ก็ยังเป็นที่หนึ่งของโลกอยู่ นะครับเรื่องอะไรล่ะเศรษฐกิจอะไรต่างๆซึ่งจริงๆพวกเหล่านี้มันไม่มีคำตอบนะครับแต่สิ่งแน่ๆก็คือว่าประวัติศาสตร์เนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ก่อก่อร่างสร้าง รัฐนั้นๆขึ้นมาใช่ไหมครับสร้างความเป็นชาติความเป็น อะไรล่ะวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียม นะครับ